สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกล้องวงจรปิดนะครับสำหรับรุ่น Smart AI และก็ Smart AI Plus นะครับสองรุ่นนี้วิธีการเชื่อมต่อเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเชื่อมต่อนะครับผมอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราแกะกล่องกันก่อนนะครับว่าด้านในกล่องมีอะไรบ้างนะครับทั้ง2รุ่นนี้เลย เปิดขึ้นมานะครับจะเจอกล่องอุปกรณ์นะครับ เราก็จะมีตัวกล้องวงจรปิดนะครับ ส่วน Smart AI ตรงนี้ก็จะมีตัว กล้องนะครับ แล้วก็กล่องอุปกรณ์เหมือนกันนะครับผม อุปกรณ์จะเหมือนกันนะครับก็จะมีหัวปลั๊กนะครับแล้วก็สายสำหรับเสียบไฟนะครับชุดเจาะเพดานนะครับแล้วก็เข็มรีเซ็ตแล้วก็ตัว Smart AI Plus ก็จะมีฐานมาให้นะครับส่วนตัว AI ผมก็จะมีเหมือนกันก็คือมีหัวปลั๊กนะสายไฟจะมีประมาณนี้จะมีเหมือนกันนะครับในกล่องเดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อกันนะครับอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราต้องใส่ Memory Card เข้าไปที่ตัวกล้องวงจรปิดก่อนนะครับตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างของตัวกล้อง Smart AI Plus นะครับ เดี๋ยวเราแกะ SD card กันนะครับผมวิธีแกะนะครับ ให้จิกลงไปด้านข้างของขอบช่องใส่การ์ดนะครับ ลักษณะกรีดแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัว การ์ดสามารถนำไปเคลมกับ Synnex ได้นะครับ เราก็เปิดมันออกมานะครับแบบนี้ หยิบการ์ดออกมาครับ สำหรับวิธีการใส่ Memory Card นะครับทั้ง2รุ่นนะครับ สำหรับตัว Smart AI เราจะใส่การ์ดโดยการที่ ใส่การ์ดลงไปที่ด้านบนของตัวกล้องวงจรปิดนะครับลักษณะก็คือเอาแถบทองแดงนะครับมาด้านหน้าของกล้องแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป และกดจะเป็นสปริงล็อกแบบนี้แต่ถ้าเป็น Smart AI ใส่ยังไงนะครับถอดหมวกเขาออกก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็ ดันหัวเขาขึ้นมันจะมีช่องใส่ตัว Memory Card นะครับวิธีใส่นะครับเอาด้านทองแดงออกแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในรูแบบนี้นะฮะ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ สปริงกดเข้าไปนะกดให้มันล็อกแบบนี้นะครับผม มันจะเป็นช่องแบบซ่อนการ์ดนะครับ สวมหมวกนะฮะ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับเราก็มาแกะสายไฟออกนะครับ แกะสายไฟนะครับเอาด้าน USB นะครับเสียบเข้ากับหัวปลั๊กนะครับแบบนี้ USB แบบนี้ จากนั้น หยิบด้านหลังกล้องขึ้นมานะครับมันจะมีช่อง Micro USB อยู่ด้านหลังนะครับทั้งคู่เลยทั้งคู่จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันแบบนี้ นะฮะ เสียบเข้าไปครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเสียบปลั๊กบ้านครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กแล้ว จะมีไฟอินฟราเรดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นรอกล้องเริ่มทำงานนะครับ
The system is starting up. Please wait. System startup completed. Please scan QR code to connect Wi-Fi.
อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องต่อ Wi-Fi บ้านก่อนนะครับ ไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ เลือก Wi-Fi นะครับ ให้เราเลือกสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น 2.4G เท่านั้นนะครับ 5G ไม่รองรับนะครับ ต้องเป็น 2.4G เท่านั้นนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi แล้วให้เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับ เข้า Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ P แล้วก็เลข 6 นะครับ แล้วก็ตัว S นะฮะ แล้ว LITE นะครับ เป็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ สีฟ้า ให้ทำการติดตั้งเลยนะครับ โหลดแอปติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดแอปพลิเคชัน p6s Lite ขึ้นมานะครับ จากนั้นกดอนุญาตนะครับ ให้กดอนุญาตตลอดนะครับ แล้วก็กดอนุญาตในการเข้าถึงอุปกรณ์ อนุญาตในการใช้ไมโครโฟนนะครับ เราก็จะขึ้นสิทธิ์ข้อตกลงผู้ใช้และนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้กดตกลงไป มันจะขึ้นหน้าล็อกอินแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสมัครสมาชิกกับทางแอปพลิเคชันกันนะครับผม โดยการกดสมัครสมาชิกทางซ้ายตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าสมัครสมาชิก จากนั้นให้เรากดคำว่า International นะครับ แล้วก็กดกรุณาเลือกภูมิภาคนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของเอเชีย เราก็เลื่อนลงไปด้านล่างครับ หาคำว่า Thailand นะครับ แบบนี้จะขึ้น Thailand และเอเชียนะครับ ให้กดถัดไป ให้เรากรอกอีเมลของเรานะครับ แนะนำเป็น Gmail นะ เมื่อเรากรอก Gmail ของเราแล้วนะครับ ให้กดคำว่าได้รับนะครับ มันจะส่งรหัสผ่านนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันในการสมัครสมาชิกนะครับ ให้เรากดปุ่ม Home นะครับของมือถือของเราแล้วเปิดแอป Gmail ขึ้นมานะครับ มันจะมีเมลเข้ามานะครับ ที่ชื่อว่า MyCloud 365 นะครับ ให้เรากดเปิดนะครับ แล้วก็จำหมายเลขนะครับของที่เขาส่งมานะครับ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เราจำหมายเลขแล้วนำไปกรอกนะครับ แอปครับ เมื่อกรอกหมายเลขยืนยันแล้วนะครับให้เราใส่รหัสผ่านของแอปกล้องของเรานะครับ สร้างขึ้นมาเลยครับสามารถใส่ตัวเลขได้6ตัวขึ้นไปนะครับหรือจะใส่6ตัวก็ได้เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดสมัครสมาชิก มันจะขึ้นหน้าแรกมานะครับให้เราเอา Gmail ที่เราสมัครสมาชิกสักครู่นี้กรอกลงไปครับ ใส่รหัสผ่านที่เราสมัครสมาชิกสักครู่นี้นะครับ จากนั้นกดลูกตาขวามือดูนะครับแล้วกดล็อกอิน มันจะเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับให้กดแตะ1ทีนะครับเพื่อเริ่มทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับให้เรากดบวกขวามือบนนะครับและเลือกอันที่2ที่เขียนว่าเพิ่มอุปกรณ์ จากนั้นเราจะเชื่อมกันแบบไร้สายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกอันล่างนะครับที่เขียนว่าเพิ่มอุปกรณ์ Wi-Fi ไอคอนสีแดงแบบนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับเขาจะถามว่าคุณได้เสียบปลั๊กหรือยังให้เรากดถัดไปเลยเพราะเราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ Wi-Fi เขาจะให้เรารีเซ็ตกล้องนะครับแต่กล้องยังไม่เคยเชื่อมต่อนะครับให้เรากดถัดไปได้เลย มันจะขึ้นหน้าเพิ่มอุปกรณ์ Wi-Fi นะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเชื่อมต่อแบบกรุณาใช้เครือข่ายการกระจายรหัสสแกนเพื่อเชื่อมต่อเราเตอร์นะครับหรืออันแรกนะครับกดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับมันจะขึ้นชื่อ Wi-Fi บ้านเรานะครับ แบบนี้นะครับ Wi-Fi รับรอง Wi-Fi 2.4 เท่านั้นนะครับไม่รับรอง Wi-Fi 5G นะครับให้เราพิมพ์รหัส Wi-Fi ของบ้านเราเข้าไปครับ กดลูกตาขวามือตรงนี้นะครับดูว่าเราพิมพ์ถูกไหม เมื่อเราพิมพ์ถูกแล้วนะครับให้เรากดถัดไป มันจะขึ้น QR code แบบนี้นะครับวิธีการเชื่อมต่อก็คือนำ QR code นี้นะครับไปจ่อที่หน้ากล้องนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเชื่อมต่อนะครับแบบนี้ ให้กล้องร้อง
Wi-Fi is connecting. Please wait.
พอเขาพูดว่า Wi-Fi connecting please wait ให้เรากดถัดไป รอสำหรับการเชื่อมต่อครับ
Network connection successful.
Huawei Connection Successful ถ้าเขาพูดว่า successful แสดงว่าเชื่อมต่อเข้า Wi-Fi บ้านสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นสถานะอุปกรณ์กำลังเชื่อมต่อกับเราเตอร์ขึ้นเครื่องหมายถูกก็คือสำเร็จนะครับจากนั้นมันจะให้เราตั้งชื่อว่ากล้องตัวนี้ชื่อว่าอะไรดีนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งว่าเป็น สำนักงานนะครับอันนี้กดคีย์ลัดตรงนี้ได้เลยนะครับแบบนี้ เมื่อกดไปแล้วหรือเราจะระบุเองก็ได้ครับพิมพ์เข้าไปก็ได้ครับ จากนั้นให้เรากดคำว่ายืนยัน มาแล้วครับกล้องวงจรปิดของเรา เดี๋ยวเราตั้งค่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมเพื่อให้กล้องได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ให้เรากดการตั้งค่าที่เขียนว่าการตั้งค่ารูปเฟืองตรงนี้นะครับทางขวา พอกดเข้าไปครับเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็กดคำว่ามากกว่า เลื่อนลงไปข้างล่างครับ หาคำว่าการตั้งค่า SD card นะครับแล้วก็จะมีหน่วยความจำอยู่ด้านหลังให้กดเข้าไปครับ ในครั้งแรกให้เราทำการ format ก่อนนะครับ กด format แล้วกดยืนยัน format สำเร็จแล้วนะครับ กดยืนยันนะครับ จากนั้นกดกลับนะครับ เมื่อกดกลับแล้วนะครับ ให้เราไปในส่วนของบันทึก การตั้งค่านะครับ ที่เป็นรูปอัดวิดีโอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นการบันทึกที่เป็นแบบ HD ก็คือความคมชัดสูงสุดนะครับ แต่เราจะบันทึกให้เป็นแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็คือ SD ก็คือเป็นภาพพอดูได้นะครับ ถ้าเป็น HD ภาพจะคมชัดสูงสุดครับ แต่มันต้องแลกมาด้วยกับหน่วยความจำที่กินเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแค่ไว้ดูหลาย ๆ วัน เรากดเลือกเป็น SD นะครับ แล้วกดบันทึกขวามือบน แบบนี้นะครับ จากนั้นกดกลับครับ เราตั้งค่า Memory Card ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเกี่ยวกับการบันทึกแหละ เดี๋ยวเราไปในส่วนของการตั้งค่าเวลานิดนึงนะครับ ดูว่าเวลานั้นตรงกับปัจจุบันหรือเปล่า ให้เรากดไปที่การตั้งค่าเวลาครับ มันจะขึ้น GMT บวก8แบบนี้นะครับผม ให้เราเปลี่ยนการซิงค์เวลาโทรศัพท์ตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนเป็น NTP นะครับ แบบนี้ แล้วก็ด้านล่างมันจะมี ให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลื่อนเป็นกรุงเทพฮานอยจาการ์ตานะครับ แบบนี้แล้วกดบันทึก สำหรับใครที่ใช้ iPhone นะครับ มันจะเด้งออกนะครับ มันจะไม่สามารถตั้งค่าเวลาได้นะครับ วิธีการแก้ไขก็คือให้เราไปตั้งค่าของ iPhone นะครับ เลือกการตั้งค่า iPhone เลือกทั่วไป ภาษาและภูมิภาค จากนั้นเลือกปฏิทิน เราก็เปลี่ยนจากปฏิทินนะครับ จากพุทธศักราชให้เปลี่ยนเป็นคริสตศักราช จึงจะสามารถเข้ามาตั้งค่าเกี่ยวกับการตั้งค่าเวลาตรงนี้ได้นะครับ กดกลับครับ เวลาตรงแล้วนะครับกับปัจจุบันนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับประสิทธิภาพของกล้องนิดนึงนะครับ เพื่อให้ภาพได้ไหลลื่นนะครับผม ให้เราไปที่การตั้งค่าวิดีโออันที่ 2 อันนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ stream ย่อยนะครับ อันที่2 stream ย่อยแท็บ2อันนี้นะครับ ตอนนี้กระแสเป็น H264 นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับการบีบอัดไฟล์ให้เป็น H265 นะครับ เพื่อให้บีบอัดไฟล์ได้ประหยัดและก็ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่ากล้องวงจรปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้งานกัน กล้องจะขึ้นเชื่อมต่อแล้วช่องหนึ่งแบบนี้นะครับ กดเข้าไปดูครับ กล้องก็จะมาแล้วนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งกล้องวงจรปิด Smart AI Plus แล้วก็ตัว Smart AI นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ